อาจเปิดตัว iPhone 12 5G วันที่ 8 กันยายนนี้ พร้อม iPad และ Apple Watch รุ่นใหม่ คาดใช้จอใหญ่ 6.7 นิ้ว พร้อมชิปตัวแรงรุ่นใหม่ A14 Bionic ระดับ 5 นาโนเมตร อาจเปิดตัว iPhone 12 5G วันที่ 8 กันยายนนี้ พร้อม iPad และ Apple Watch รุ่นใหม่ คาดใช้จอใหญ่ 6.7 นิ้ว พร้อมชิปตัวแรงรุ่นใหม่ A14 Bionic ระดับ 5 นาโนเมตร เรียกว่ามีข่าวมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ กับการเปิดตัว iPhone 12 ของทาง Apple ที่มักจะมีการเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ ช่วงเดือนกันยายนของทุกๆปีนั่นเองครับ ล่าสุดก็มีข้อมูลว่า iPhone 12 ที่เตรียมจะเปิดตัวในปี 2020 นี้ครับ ก็อาจจะเปิดตัวช่วงเดือนกันยายนเหมือนเดิมครับ แต่อาจจะมีเซอร์ไพรส์ที่อาจจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆ ในเดือนตุลาคมเพิ่มเติมด้วยครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ถูกเปิดเผยมาจาก eHack2 แหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือรายหนึ่งครับ ที่ได้ออกมาเผยให้ทราบถึงกำหนดการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของทาง Apple ช่วงปลายปีนี้ครับ โดยได้ระบุว่าวันที่ 8 กันยายน 2020 ทาง Apple จะจัดงาน Apple Special Event แบบออนไลน์ ซึ่งภายในงานจะมีการเปิดตัว iPhone 12 รุ่นใหม่ นาฬิกา Apple Watch แท่นชาร์จไร้สาย AirPower และ iPad รุ่นใหม่ด้วยครับ ส่วนวันที่ 27 ตุลาคม ทาง Apple จะจัดงานอีเวนต์สำหรับเปิดตัว iPad Pro พร้อม Macbook และ Macbook Pro 13 นิ้วรุ่นใหม่ด้วยครับ ตามรายงานระบุว่า iPhone 12 จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่นคือ iPhone 12 รุ่นจอ 5.4 นิ้ว iPhone 12 Max รุ่นจอ 6.1 นิ้ว iPhone 12 Pro รุ่นจอ 6.1 นิ้ว และ iPhone 12 Pro Max รุ่นจอ 6.7 นิ้วครับ โดยทั้ง 4 รุ่นนี้จะมีจุดเด่นที่เหมือนกัน คือใช้ชิปเซ็ต Apple A14 Bionic ที่ผลิตด้วยสถาปัตยกรรม 5 นาโนเมตร และรองรับการเชื่อมต่อบนเครือข่าย 5G อีกด้วยครับ ส่วนรุ่น Pro จะมีหน้าจอแสดงผลที่มีค่า refresh rate ระดับ 120 Hz กันเลยทีเดียวครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ